สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาพบกับการ์ตูนน่ารักนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ สองสามสองสาม ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม ทักกันได้นะคะที่ใน ไอ ดี ไลน์นะ อ่ะงั้นไปดูต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาวาดรูปดอกไม้อ่ะหนึ่งก็วงให้มันวงแบบวงกลมมากๆค่ะ แล้วก็ใครจะเอาวงใหญ่หรือเอาวงเล็กก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตาค่ะ ตาให้ใหญ่ๆนะ หัวใหญ่ก็ต้องใหญ่ตาม งั้นเราก็ต้องวาดแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นตาขวานะ ทำให้แบบมองด้านขวานะคะ อ่ะ งั้นเราก็
น้ำรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
ทำตาดำๆ ก็จะมีจุดตรงนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะ
ว่าเลือกแล้วจะสวยเซลฟี่แต่ดูดี
นี่ แล้วก็ทำให้มันเข้มเหมือนตาไม่ตาด้านขวา แล้วก็ทำนะคะให้มันเป็นดำๆอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะทำเป็น เป็นแก้มค่ะ แก้มก็จะเป็นแก้มใหญ่ๆหน่อย แก้มก็ให้มันเท่ากันเลยนะ แต่นี่ก็ไม่เท่ากันหรอก ให้มันเป็นแก้มแบบนี้ แล้วเราก็จะมาวาด อ่า กลีบนะคะ นี่ให้มันเท่ากันหน่อยนะ
หน้าแน่น เต็มคำ อร่อยอ่ะ ลองเลย เริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ใหญ่เล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เท่ากัน นี่ก็ไม่ค่อยเท่า
ผลไม้มากมายไปหมด เลือกไม่ถูกก็ชอบไปหมด
กล้องก็จะ กล้องก็จะแบบให้แบบดูทุกครั้ง แล้วก็ตั้งแบบสะงั้นเราก็จะมาทำกลีบค่ะ แล้วก็เสร็จนะ อ่ะ กลีบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ ก็ลวดลายของเอ
ช่วยลดเลือนจุดด่างดำกลูต้าช่วยให้ผิวดูมีออร่า
ไม่ต้องรีบนะคะ ทำให้สวยๆ วิธีง่ายๆก็คือแบบหมุนได้แบบทุกคนจะไม่ได้งงก็เลยหมุนให้ดู
ผมอยู่ทรงสวย
อ่ะ ก็คนละด้านกันแล้ว อ่ะ ทำ ทำให้มันแบบบานออกมานะคะ ไม่ใช่แบบเป็นด้านเดียวกันไม่เกี่ยว งั้นเราก็ทำต่อ กลีบก็จะไม่ค่อยสวย เพราะว่ารีบไง อันนี้ก็คลิปวิดีโอไง นี่ เสียงรบกวนเยอะมากเลยนะคะ เป็นเสียงทีวี รีบนะเนี่ย รีบอย่าให้เสร็จ เนี่ยก็เสร็จแล้ว น่ารักไหมคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้นี่นะคะ น่ารักมากไหม ก็ใครจะทำก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าใครจะทำคลิปตามคลิปตามก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีค่ะ